สวัสดีจ้า มื้อนี้อ้อมช้อยเข้าครัวเฮ็ดซุปหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ
ซุปหน่อไม้ของอ้อมนี่ก็ สิใส่พริกสดเนาะจ้ะเนาะ พริกสดคั่ว หัวหอมแล้วก็กระเทียมแล้วก็ งาคั่วเนาะจ้ะ ก็เอามาตำใส่กัน ก็ตำบ่แหลกสักเท่าใดดอกพี่น้อง หรือผู้ใดบางคนเพิ่นก็อั่นสิตำงาก่อนหรือบางคนเพิ่นก็บ่ตำงาเพิ่นก็สิแบบว่าเอาโรยๆข้างหน้าเนาะจ้ะเนาะ ตำพริกพอบุบๆมื้อนี้ อ้อมสิซุปหน่อไม้หลายจักหน่อยอยู่ แต่ว่าพริกอ้อมใส่บ่หลายเนาะจ้ะเนาะ กะว่า บ่บ่บ่เผ็ดปานใดหั้นนะ หน่อไม้มันเหลือแบบ เหลือพอกระเทินจ้ะ <laughs> สิว่าน้อยก็บ่น้อยสิว่าหลายก็บ่หลายจั่งซี้แหม เออ อ้อมก็เลยเออซุปหมดซะ ซุปหมดแบบบ่ต้องเฮ็ดเผ็ดสิได้กินคำใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะเออ ต้มหน่อไม้ใส่ย่านางไว้แล้วก็พักไว้ให้เย็น ไปเก็บผักหลังบ้านมาก็ พอดีก็มาซุปเนาะจ้ะเนาะไปเก็บสะระแหน่หลังบ้านมา ใส่ชูรสใส่น้ำปลาใส่ปลาแดกตามใจชอบคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ผักที่เตรียมไว้มื้อนี้ก็ มี ผักสะระแหน่เนาะ ผักชีจีนผักหอม แล้วก็มี ผักชีใบเลื่อย มีโหระพาอยู่สองสามยอดอันนี้ตั้งตั้งใจว่าสิใส่แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ เออก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะก็แล้วแต่คนมักเด้อจ้ะบางคนก็ มักใส่แต่หอมบางคนก็ มักใส่แต่สะระแหน่หรืออิหยังซี้นะอ้อมก็ ใส่อย่างละเล็กละน้อยนั่นล่ะเอออันที่เหลือนี่ก็ จ่งไว้จักหน่อยว่าสิเอาไปใส่อั่นยำแหนมหั้นนะ เดี๋ยวเมนูต่อไปนี่ก็สิเป็นยำแหนมเนาะ มื้อนี้ซุปหน่อไม้ให้เบิ่งซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ หน่อไม้ก็บ่ได้หน่อไม้สดดอกจ้ะ ได้หน่อไม้ดองเนาะ แต่ก็แซ่บอ่อนดีดีพี่น้อง เพิ่นนั่นเฮ็ดเบิ่งแล้วเพิ่นก็มาซิมปรากฏว่าก็บ่นัวปานใดเนาะ เออ เพิ่นก็ได้มาเพิ่มปลาแดกอีกจักหน่อยหนึ่ง ปลาแดกก็อั่น ได้ปลาแดกอั่น ตลาดมาใส่ก็ บ่ค่อยกลมกล่อมสักเท่าใดดอกพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ต้องกินรสจัดดอกเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าหน่อไม้นี่ ถ้าเราเฮ็ดรสจัดรสเค็มไปแล้วหรือรสเผ็ดไปแล้วเพิ่นก็เอาคืนยากจักหน่อยหั้นนะ อ้อมก็เพิ่มปลาแดกหน่อยหนึ่ง ก็มา ตำตำให้เพิ่นเข้ากันดีดีแล้วก็ปรากฏว่าก็ พอดีแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็สิได้เอาไปกิน
มื้อนี้อ้อมช้อยก็ได้เมนูซุปหน่อไม้เนาะจ้ะกับอั่นทอดปลาหมึกเนาะจ้ะเนาะ เข้ากันดีปานหยังจ้ะแซ่บๆ ผักก็เก็บมาหลายเติบอยู่ ผักเก็บมาแต่สวนหลังบ้านกับสวนปู่กับย่าอยู่ทุ่งเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็มากินซุปหน่อไม้นำกันพี่น้อง ซุปหน่อไม้กับทอดปลาหมึกเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้ะเด้อ ฝากช่องน้อยๆ อ้อมช้อยบ้านนาแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า